อ่ะเดี๋ยวบอกใบ้อย่างนี้ <coughs> ก็คือว่าน้องเจอเนี่ยเห็นไหมเห็นหน่วยไหมกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอ่ะเราอัตราเร็วเนี่ยเขาเรียกตัว v นะตัวนี้ก็ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือตัว v มันก็จะมี v 2 ตัว v 1 กับ v อะไร v 2โอเคป่ะ แล้วคราวนี้เนี่ยเขาบอกว่า x เนี่ยคือระยะทางปกติระยะทางเราใช้ตัว s นะ แต่ว่าโจทย์ให้ใช้เป็นตัว x ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคป่ะ แล้วคราวนี้คำใบ้ต่อไปนะคำใบ้ต่อไปคือประโยคนี้นะครับ คำว่ากว่าเนี่ยเวลาน้องเจอคำว่ากว่านะ น้อยอยู่กว่ามากอยู่กว่าอะไรกว่ากว่าเงี้ยกว่ากว่าเนี่ยแปลว่าต้องลบกัน ลบกันปุ๊บเนี่ยน้องต้องเอาตัวมากตั้งไว้หน้าโอเคป่ะไปลบกับตัวที่น้อยกว่า โอเคนะน้อยกว่าแล้วคราวนี้คำว่าอยู่เนี่ยอยู่คือเท่ากับจำไว้อยู่เท่ากับ1ส่วน2ชั่วโมงใช่ไหมชั่วโมงคือเวลาใช่ป่ะแปลว่าไอ้ตัวหน้าเนี่ยนะครับไอ้ตัวหน้าควรเป็นอะไรล่ะมันก็ต้องเป็นเวลาไงตัวหน้าต้องเป็นเวลาเป็น t ที่มีค่าเป็นไงกว่ามากตัวหลังก็คือเวลา t ที่มีค่าเป็นไง น้อยถูกไหมแล้วพี่บอกใบ้เพียงแค่ว่า จาก v เท่ากับ s ส่วน t เงี้ยถ้าน้องอยากได้ตัว t เนี่ยน้องย้ายข้างเงี้ยก็แปลว่า t เท่ากับ s ส่วนอะไร s ส่วน v แปลว่าไอก้อนข้างหน้าตัวเนี้ยมันก็คือเอา s ส่วน v ไอก้อนข้างหลังก็คือเอา s ส่วน v น้องลองใส่เข้าไปดูฝากน้องคิดต่อจากตรงนี้ดูนะว่าจะได้คำตอบข้อไหนนะครับ